ใช่คุณชอบตรงนี้ มุมกระจก ใช่ไหมพี่แพรสวยมากอ่ะโทษนะคะ ตรงเนี้ยแล้วเราก็ติดม่านให้แล้วทุกคน เรียบร้อย เป็นไงล่ะ
พิเศษสำหรับห้องนี้นะคะ ไซส์ 45.08 ตารางเมตร ราคาอยู่ที่ 4.89 เท่านั้นค่ะ
เฉพาะ 2 วันนี้นะส่วนลดแถม iPhone เป็นไงล่ะ
ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้
ติดม่านให้แล้วเรียบร้อย ห้องดูสวยมากแล้วก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างดีเลย มีตู้เสื้อผ้าให้แล้วนะคะสำหรับห้องนี้ ส่วนห้องน้ำโอ้โหแบบนี้เลยทุกคนสวยอะ่ะ ก็คือแบบใช้งานได้จริง ไม่ดูคับแคบจนเกินไปนะคะ เป็นสัดเป็นส่วน มีที่เก็บของให้เยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ มีปลั๊กให้ด้วยเผื่อใครจะแบบได้ผงได้ผมนะคะ ในห้องน้ำเนาะตร่งนี้ได้เลยปะแล้วเหมือนเมื่อกี้
ใช
เดี๋ยวนะ มาค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งนะคะ มีสอง ห้องน้ำค่ะ มีคือจะได้ทุกอย่างตามนี้เลย ส่วนระเบียงเนี่ยก็คือจะเป็นโซน living จริงๆมันจะมีโซฟาแหละเนาะ
ใช่ค่ะจะมีโซฟาให้
ตรงนี้ ใช่ คือระเบียงกว้างมาก นี่ค่ะระเบียงกว้างเวอร์ทุกคนค่ะ สวยไม่ไหว ครัวก็เป็นครัวปิดแยกให้ต่างหากนะ เวลาทำอาหารโหไม่ต้องกลัวมีกลิ่นเลยเนาะเพราะที่โครง่การเราจะเน้นแบบ
ใช
อยู่อาศัยได้จริงนะคะ แล้วก็เน้นความเป็นสัดส่วนนะคะกับราคาแล้วก็ห้องแบบนี้บอกเลยนะ
ใช่ค่ะ
คุ้มค่ามาก
คุ้มแล้วค่ะไม่ไหวแล้วสำหรับ 2ห้องนอนอ่ะ
ใช่ โปรนี้แต่ก่อนที่ปุณรู้มานะ ราคาสูงมากทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้จัดมาโปรโมชั่นราคา2ห้องน้ำแล้วก็ให้เฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้ โอ้โห โปรนี้ก็ได้ iPhone ใช่ไหม
ใช่สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ ลงทะเบียนมาเลย
จองอยู่ที่